สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวประวีณา จั่นจีน รหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่สาม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน รายวิชาภาษาไทย เรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าแรกของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนค่ะ จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่อง แล้วก็ระดับชั้นค่ะ แล้วก็จะมีเสียงเพลงประกอบด้วยนะคะ เราสามารถกดเปิดปิดเสียงได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะกดปิดเสียงค่ะ เป็นเสียงคลิกค่ะ แล้วก็สามารถกดคลิกได้ที่หน้าจอค่ะ ก็จะมาหน้าให้พิมพ์ชื่อและนามสกุลค่ะ อ่า เราก็พิมพ์ชื่อไปได้เลยนะคะ ถ้าพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะมาหน้าหน้ายินดีต้อนรับน้องจุดๆๆ แล้วก็สามารถเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำแนะนำในการใช้งานค่ะ ก็จะเป็นคำแนะนำปุ่มต่างๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกด Enter หรือกดคลิกได้ที่หน้าจอค่ะ ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าหลักของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจุดประสงค์การเรียนรู้ แบบทดสอบก่อนเรียน บทเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แหล่งอ้างอิง ข้อมูลผู้จัดทำ แล้วก็ออกจากระบบค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้าจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดคลิกที่หน้าจอหรือว่ากด Enter ได้เลยค่ะ ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าหลักของเราต่อไปนะคะ ก็จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ย ก็จะไม่สามารถเข้าสู่บทเรียนได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาที่แบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นหน้าที่ชี้แจงก่อนที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะ เพื่อให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนก็ให้คลิกได้ที่ตามข้อที่เราเลือกได้เลยค่ะ ก็คลิกไปเลยนะคะ พอทำครบ สิบ ข้อแล้วก็จะมาแสดงคะแนนสอบของเรานะคะ ก็จะได้คะแนนก็จะโชว์ตรงนี้ค่ะ เมื่อเรารู้คะแนนของเราแล้วก็สามารถคลิกที่หน้าจอได้เลยค่ะ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าหลักของเรานะคะ อ่า เมื่อกี้เราได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ค่ะ ก็จะมาให้เป็นหน้าเข้าสู่บทเรียนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดเข้าไปที่หน้าบทเรียนได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ หน้าบทเรียนของเราก็จะประกอบไปด้วยประวัติผู้แต่งค่ะ ประวัติผู้แต่งก็จะเป็นชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดประวัติผู้แต่งต่างๆค่ะ อ่า เสร็จแล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่มลูกศรถัดไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าจุดประสงค์การแต่งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สองข้อ ก็สามารถอ่านได้ค่ะ อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดหน้าถัดไป หน้าถัดไปก็จะเป็นลักษณะคำประพันธ์ค่ะ ให้ศึกษา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังอ่านไม่เข้าใจสามารถกดย้อนกลับไปหน้าจุดประสงค์การแต่งได้ค่ะ ก็เป็นหน้าถัดไปก็จะเป็นประกอบไปด้วยเนื้อหาต่างๆนะคะ กดหน้าถัดไปก็จะบอกเนื้อหาที่เราเรียนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่ใช้ในการต่างค่ะ วิดีโอนี้นะคะสามารถคลิปมาได้นะคะว่าต้องการที่จะชมในตอนไหน
กระ
หรือไม่เข้าใจตอนไหนสามารถเลื่อนกลับย้อนกลับมาดูได้
กล่าวเกินควร เพราะต้อง
อ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดมาที่หน้าจอหลักของเราก็คือเป็นรูปบ้านนะคะ
กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน วรรณคดีชิ้นสำคัญที่ฉาย
อ่าก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักของเรา เมื่อเราอ่าเรียนบทเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กลับมาทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ กดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นคำชี้แจงก่อนที่จะทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกได้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ก็จะมาให้เลือกแบบทดสอบหลังเรียน ก็จะให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวแล้วก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ คลิกได้เลยตามข้อที่เราคิดว่าเป็นข้อที่ถูกที่สุดนะคะ อ่า พอเราทำครบ สิบ ข้อแล้วนะคะ ก็จะเป็นแสดงคะแนนสอบของเราค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อ ชื่อของเราที่เราพิมพ์ครั้งแรก แล้วก็คะแนนก่อนเรียนของเรากี่คะแนน แล้วก็คะแนนหลังเรียนของเรา เมื่อเราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเราทำเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลา เวลาอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถคลิกที่หน้าจอได้เลยค่ะ คลิกที่หน้าจอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าหลักของเราค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงค่ะ แหล่งอ้างอิงก็จะมีข้อมูลอ้างอิงค่ะ อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่หน้าจอ คลิกที่หน้าจอต่อไปก็จะเป็นข้อมูลผู้จัดทำ ข้อมูลผู้จัดทำก็จะเป็นประกอบไปด้วย ชื่อนามสกุลต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่หน้าจอหรือกด Enter ก็ได้ค่ะเมื่อทำเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถออกจากบทเรียนได้ค่ะเมื่อคลิกเข้ามาที่ออกจากบทเรียนนะคะ ก็จะมาหน้าที่เราต้องการที่จะออกหรือไม่ค่ะ ก็ถ้าต้องการออกก็กดใช่ ถ้าไม่ต้องการออกก็ต้องกดไม่ค่ะ อันนี้ต้องการออกนะคะ ก็กดใช่ค่ะ